เรื่องนี้นะคะมีชื่อว่าผีช่วยตัวเองอ่ะนะคะต่อก็จะมีช่วงหนึ่งที่ ปิงเนี่ยสนิทกับเพื่อนคนหนึ่งนางก็แบบว่าอยู่จังหวัดนครสวรรค์เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ก็คือใจกลางเมืองเลยคือเรื่องนี้มันเกิดเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วตอนปิงอายุประมาณ20 ปีช่วงนั้นก็ไปบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนก็ให้ไปรอที่บ้านเพราะว่าจะ ไปเที่ยวกันปิงเนี่ยก็นั่งอยู่ตรงนั้นตรงบ้านเนี่ยคนเดียว
ตอนนั้นประมาณเวลากี่โมงแม่
นะ 3 ทุ่มไม่คิดว่าดึกไม่คิดว่า
ก็กำลังจะออกไปเที่ยว
ก็ไฟสว่างหมดเลยไฟสว่างหมดเลยไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรเลยเราก็นั่งนั่งนั่งไปรอเพื่อนเล่นโทรศัพท์เงยหน้าขึ้นมา นี่อะไรวะ เป็นเงาผู้ชายคนหนึ่งมันเป็นเงาที่มืดมากแต่เห็นเป็นโครงเลยว่าเป็นรูปคนเลยแล้วเหมือนกางเกงอ่ะเขาอยู่ที่ขายืนหันหน้ามาทางเราเราก็เอ้าทรงกางเกงมันแปลกๆเราก็ไม่เป็นไรก็นั่งเล่นต่อสักพักหนึ่งเงยหน้าขึ้นมาอีกเอ้ายังอยู่ท่าเดิมเลยปิงจะบอกว่าตอนที่เราก้มเล่นโทรศัพท์เนี่ยขั้นต่ำคือ 5-10 นาทีนึกออกปะคนเรามันจะยืนท่าเดิมได้อ่ะมันจะต้องทำอะไรไปด้วยพอเราดูไปแล้วเนี่ยบอกเอ้าทำไมยืนท่าเดิมเลยสักพักก็เห็นว่าเป็นมือทำแบบนี้ลักษณะเป็นยืนอย่างนี้เลยเป็นผู้ชายลักษณะเป็นผู้ชายแล้วก็ยืนอย่างนี้ถ้ายืนอย่างนี้แล้วก็มีกางเกงอ่ะกองอยู่ตรงขาแล้วตอนแรกอ่ะคือเขายืนอย่างนี้คือแขนในหน้าลำตัวแต่พอเรามองไปแบบเอ๊ะทำไมทำท่าเดิมอยู่ตลอดเลยวะก็เริ่มเป็นอย่างนี้เป็นเงาอย่างนี้นะนึกสภาพว่ามันเป็นเงานะแล้วทีนี้ปุ๊บเราก็อ่ะก็ไม่ได้คิดอะไรก็ก้มเล่นโทรศัพท์ต่อแต่ก็เริ่มแปลกๆในใจแล้วว่าก่อนที่เราจะเงยหน้าขึ้นไปเขายังยืนอยู่ท่าเดิมเลยแต่พอเราแบบเอ๊ะมึงไม่เปลี่ยนท่าเลยเหรอก็เริ่มเปลี่ยนท่าตามที่เราคิดอ่ะสักพักหนึ่งเราก็เล่นเล่นไปแต่ยังไม่ได้เอะใจเลยนะทักไปหาเพื่อนบอกว่ามึงรีบลงมาดิจะได้รีบไปสักทีหนึ่งรอเพื่อนประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วอะทีนี้ปุ๊บเพื่อนก็ยังไม่เสร็จเลยเงยหน้าขึ้นมาอีกทีหนึ่งผู้ชายก็ยืนอยู่ท่าเดิมเลยยืนอยู่ท่าเดิมเลยที่ยืนแบบอย่างนี้เลยก็บอกโอ๊ยตายยืนอยู่ท่าเดียวเลยไม่เมื่อยเหรอเนี่ยคิดอยู่ในใจนะ
แต่เราไม่ได้คิดว่าเป็นผีหรือเป็นอะไรคิดเป็นคน
ใช่เพราะตรงนั้นน่ะก็ยังเป็นเด็กวิ่งเล่นกันแบบนึกออกไหมคะยังเป็นช่วงเวลาที่คนใช้ชีวิตอยู่เลยแล้วทีนี้ปุ๊บเนี่ยพอคิดแค่ว่าแบบเอ๊ะมึงไม่เมื่อยเหรอเชื่อป่ะจากเงาที่มันยืนสองขานางอะเอาขาขึ้นข้างนึงอะยืนแบบอย่างเงี้ยเอาจากขาอย่างนี้นะมืออย่างเงี้ยเอาขาขึ้นมาอย่างนี้เลยก็ยืนอย่างนี้เลย อยู่ดีๆก็ยืนอย่างนี้เลยกูบอกอ้าวได้ยินด้วยเหรอกูคิดในใจแต่ได้ยินด้วยเหรออะทีนี้ก็เริ่มเอ๊ะกูรีบเรียกเพื่อนเลยมันเริ่มแปลกๆละกูก็มึงรีบลงมาหน่อยกูเจอผู้ชายคนนึงทำแบบท่าทางแปลกๆว่ามึงกูคิดในใจแล้วนางก็ทำตามอ่ะ2 รอบแล้วแชทไปบอกเพื่อนเพื่อนบอก ไม่ มีอะไรหรอกเพราะมันช่วงเวลาคนยังใช้ชีวิตปกติอยู่เลยเพื่อนก็รีบแต่งตัวลงมาตึงตึงลงมาได้ยินเสียงเพื่อนลงมาแล้ว เพื่อนก็บอกไหนไหนอยู่ตรงไหน กูชี้เลยค่ะฟุ่มไปนู่นห่างจากตรงจุดที่ปิงยืนอะประมาณเกือบ10 เมตรแต่มันก็ยังอยู่ในระยะที่เรามองเห็นเห็นปะเราก็ยังเห็นว่ามันคืออะไรตรงไหนใช่ปะแต่เงานั้นมันดำสนิทเลย
มันเป็นดำไม่เห็นหน้าตาว่าหน้าตาเป็นยังไง
ใช่ค่ะแล้วอีก่อนที่จะถึงอ่ะมันจะมีกำแพงกั้นก่อนถึงเขาอ่ะอีกประมาณ5 เมตรจะถึงเขาอ่ะแล้วตรงนั้นมันก็เป็นหญ้าพุ่มเตี้ยๆนะทีนี้ปุ๊บพอเพื่อนลงมาบอกมึงดูสิมึงว่าใช่ปะ มีจริงๆด้วยเพื่อนเห็นเหมือนกันเลยนะตาเนื้อเลยบอกมึงว่ามันทำอะไรวะกูว่าใช่ว่ะแล้วทีนี้ปุ๊บก็แบบเหมือนช่วยกันเลงอะว่าแบบ มันทำจริงๆเพื่อนกูเป็นผู้หญิงอะเนาะมันก็บอกอุ้ยเชี่ยทำไงดีแจ้งตำรวจปะมึงไปแจ้งทำไมเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเขาแค่ยืนชักว่าวอยู่ตรงนั้นเองบอกว่าแต่เด็กๆอะยังวิ่งกันอยู่ข้างหลังแบบตรงนั้นไปหมดเลยแต่อยู่ดีๆเชื่อไหมเหมือนแบบตรงนั้นน่ะมันก็เด็กๆก็กลับบ้านกลับอะไรกันไปหมดเลยเหลือเรากับเพื่อน2 คนที่รอให้อีเพื่อนอะ อีกคนอะมารับแล้วตรง
เราอีกสองคนก็ดูนั่นอยู่
เป็นชั่วโมงนะแล้วยืนขาเดียวตลอดเลยยืนขาเดียวอย่างนั้นน่ะไม่เปลี่ยนเป็นชั่วโมงอ่ะไม่แต่ตอนนั้นก็เริ่มกลัวว่าแบบมันคืออะไรเพราะว่ามือนางอ่ะเหมือนมันไม่หยุดเลยอ่ะนึกออกปะเหมือนมันแบบเหมือนมันรัวรัวของมันอยู่เลยอ่ะกูอ่ะทักไปหาเพื่อนให้มารับใช่ปะมึงรีบมารับกูหน่อยกูเจอผู้ชายวันแล้วเนี่ยอยู่ตรงอุทยานสวรรค์นี่ดอกอ่ะจะกลัวก็กลัวจะอายก็อายหมดเลยเนี่ยบอกว่าผู้ชายอะไรว้าวเพื่อนกูคนนครสวรรค์เหมือนกันผู้ชายอะไรรูปร่างเป็นไงบอกก็เป็นลูกผู้ชายอะสูงประมาณแบบประมาณ178ประมาณเนี้ยบอกยืนอยู่ในอุทยานสวรรค์นะมึงเป็นเงาดำๆมากูก็แอบกลัวอยู่นะอีเหี้ยมึงเจอผีกันปะเนี่ยแค่นั้นแหละพวกกูอุ๊ยพอเพื่อนอะบอกว่าแบบให้รอก่อนอะบอกว่าเหมือนเราเจอผีใช่ปะบอกว่ามึงเดี๋ยวมึงรอก่อนนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูไปรับเลยเดี๋ยวออกไปเลยพอเพื่อนบอกว่าเป็นผีอะกูกับเพื่อนอะหน้าแบบไปอย่างเงี้ย
ตอนนั้นกลัวหรือยังอะแม่
กลัวแล้ว
<laughs> กลัวแล้วนะ
กลัวแล้วเพราะว่าไฟตรงนั้นมันส่องเห็นหมดเลยลูกบอลขนาดลูกบอลของเด็กกิ้งมาเรายังเห็นเป็นหน้าเลยเราก็เพิ่งจะเริ่มสังเกตหลายๆอย่างนึกออกปะคือจริงๆแล้วมันต้องเห็นเป็นเสื้อผ้าได้แล้วมันต้องเห็นเป็นหน้าคนได้แล้วมันต้องเห็นเป็นสีเสื้อผ้าได้แล้วอะแต่เงานั้นน่ะมันเป็นเงามืดเลยดำสนิทเลยอะซึ่งมันแบบกูว่าเนี่ยขนลุกละ <laughs> จริงมันเป็นเงาแบบดำๆหมดเลยทั้งตัวแล้วก็ยืนชออยู่อย่างนั้นขาเดียว
พอเรากับเพื่อนคิดว่าเป็นผีเราทำไงอะ
ก็ก้มหน้าถามกันมันยังมองอยู่ไหมยังหันอยู่ไหมบอกยังอยู่คือเขาก็ยังอยู่อ่ะเขาไม่ไปไหนเขาสู้สุดฤทธิ์เลยอ่ะ
เราคิดมีคาถาสวดอะไรในใจไหม
ไม่สวด เพราะอยู่กับเพื่อนมันไม่ใช่แค่เราคนเดียว
แล้วมันก็ไกลด้วยกว่าด้วยว่ะ
ใช่มันต้องข้ามกำแพงปีนเข้ามาหาเราหรือว่าถ้ามันจะทะลุมาเรายังมีเวลาวิ่งขึ้นบนบ้านนึกออกปะก็เลยไม่ค่อยกลัวแล้วทีนี้ปุ๊บอะเพื่อนก็ขับรถมารับพอดีเพื่อนบอกว่าไหนไหนไหนมึงเห็นตรงไหนรถที่ขับมารับคือมอเตอร์ไซค์นะคะไม่ใช่รถยนต์ด้วยนะเป็นมอเตอร์ไซค์เราก็บอกว่าเราก็ชี้ไปให้เพื่อนดู เห็นคนที่3คือมี3คนเห็นแล้วไม่ได้เป็นแค่เราคนเดียวกับแล้วเราก็เพื่อนแล้วแต่3คนเนี่ยเห็นบอกอุ๊ยเพื่อนเริ่มสะกิดเลยบอกมึงรู้ปะเนี่ยคนเขาเพิ่งมาตายเมื่ออาทิตย์ก่อนนะขนมันลุกไปหมดเลยตอนนั้นน่ะเพราะมันรู้สึกว่ามันคือเหตุการณ์จริงๆอะแล้วทีนี้ปุ๊บเพื่อนก็เลยบอกว่าเอาถ้างั้นน่ะใจดีสู้เสือมึงลองแบบยืนเดี๋ยวกูขับไปใกล้ๆอะแล้วมึงยืนชะโงกเลยถ้ามันเป็นคนจริงๆอะยังไงมันก็หลบไม่ทันเพราะหญ้ามันเตี้ยมากกูก็บอกว่าใครเป็นคนยืนก็เกียบอกกูขับรถอีคนมีคนขับอีแป้งบอกกูยืนกูนั่งข้างหน้าใครจะชะโงกได้ล่ะกูเลยเหรอคนเดียวเลยเหรอกูก็อ่ะได้ถ้างั้นนะมาขนาดนี้แล้วเห็นมาเป็น2ชั่วโมงแล้วอะก็เลยเพื่อนขับเลยฟืดแล้วเราก็เลยยืนมันเป็นแค่เสี้ยววินาทีเองอะนึกออกปะเพราะว่าสตาร์ทรถปรึ้นขับออกมาแบบเพิ่งวางแผนกันเสร็จปุ๊บสตาร์ทรถปุ๊บออกมาปรึ้นยังไม่ถึง10วินาทีเลยอะเรายืนขึ้นชะโงกดูอะไม่มีแล้ว
จังหวะขับผ่านชะโงกปุ๊บหาย
ใช่ค่ะมันเป็นแบบรั้วที่ปิงบอกเนี่ยรั้วข้างหน้ามันเป็นรั้วปูนแต่มันต้องชะโงกเข้าไปมันถึงจะเห็นตัวคนเพราะมันไม่ได้สูงมากแต่รั้วตรงที่ปิงเห็นอะมันเป็นตะแกรงซึ่งมันเห็นได้เลยมันก็เลยต้องยืนจากรถมอเตอร์ไซค์พอเรายืนจากรถมอเตอร์ไซค์ปุ๊บมันไม่มีใครเลยไม่มีแบบไม่มีเลยแล้วบอกเฮ้ยมึงหายไปแล้วอีเพื่อนคนขับมอเตอร์ไซค์ยกตัวว้ายอีเขาหน้าว้ายว้ายทุกคนว้ายหมดบิดมอเตอร์ไซค์แบบมันไปเลยค่ะเล่าเรื่องวันนั้นไม่ได้เที่ยวเลยนั่งล้อมวงกินเหล้ากันที่บ้านเลยเพราะกลัวผีอันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วมันลงหนังสือพิมพ์เลย
อ๋อลงออกข่าวด้วย
ใช่ค่ะถ้าเล่าไปเนี่ยคือมันเป็นข่าวใหญ่มากของอุทยานสวรรค์เลย ถ้า
คือมีคนตายอย่างเงี้ยแม่
ใช่ใช่
มันเขามีสาเหตุการตายไหมครับว่าตายเพราะอะไร
เออเขาเป็นอะไรตายอ่ะ
เข้าไป outdoor ค่ะเข้าไป outdoor กันข้างในแล้วก็เจอทุบที่ท้ายทอยตอนกางเกงอยู่ข้างล่างก็คือเจอศพก็เป็นแบบอย่างนั้นเลยเพื่อนก็เอาหนังสือพิมพ์นั้นแหละมาให้ปิงดูก็หวีด